เอ่อผมทราบว่าคุณธีรรัตน์เนี่ยก็เป็นกรรมาธิการต่างประเทศ อยู่ในตัวของหน้าที่กรรมาธิการต่างประเทศตอนนี้มองสถานการณ์ในยูเครนว่ายังไงบ้างครับ
ค่ะ เราก็มีการติดตามสถานการณ์เรื่องนี้นะคะ ตั้งแต่วันที่ เอ่อ เกิดสงครามขึ้นในวันแรกนะคะ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ แล้วก็ในส่วนของกรรมาธิการเองนะคะ ท่านประธานกรรมาธิการ ท่านสสสราวุธเพชรพนมพรนะคะ ก็ได้สอบถามไปทางกระทรวงการต่างประเทศเลยค่ะ ทันทีทันใดหลังจากที่ทราบว่ามีการใช้อาวุธหนักแล้วในยูเครนนะคะ
ครับ
ว่าได้ติดต่อคนไทยที่อยู่ที่ยูเครนหรือยังนะคะ ได้มีแผนในการ เอ่อ อพยพคนหรือไม่นะคะ เพื่อที่จะให้เกิดการช่วยเหลืออย่างเร่งด่วน เพราะเราไม่รู้เลยว่าสถานการณ์เนี่ยจะรุนแรงแค่ไหน แล้วก็จะบานปลายไปอยู่ในระดับใด ฉะนั้นถ้าหากว่าในช่วงนี้ที่เราต้อง เอ่อ ติดตามข้อมูลด้วยเนี่ย เราก็ต้องทำงานควบคู่ไปพร้อมกันกับนำคนไทยออกมาจากยูเครนให้ได้เร็วที่สุดนะคะ ก็มีการสอบถามไปค่ะ
อืม
ซึ่งก็ได้รับคำตอบมาว่ามีแผนการนะคะ ในการที่จะ เอ่อ อพยพคน มีการจัดเตรียมเครื่องบินในการที่จะไปรับคนกลับมานะคะ แต่นั่นมันค่อนข้างที่จะย้อนแย้งนะคะ กับการนำเสนอหรือการให้สัมภาษณ์ของฝ่ายบริหารจากรัฐบาล
ครับ
ของประเทศไทยที่
ครับ
ที่ดูเหมือนไม่ได้ให้ความ เอ่อ กังวล นะคะ อย่างเต็มที่มากนัก ดูเหมือนจะมีคำพูดที่ประมาณว่าเดี๋ยวให้เวลา เอ่อ ไปตาม ไปตามเวลาของมัน
อืม
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวจะว่ากันอีกทีนึงประมาณอย่างนี้ ซึ่งเราก็ไม่สบายใจนะคะ เพราะว่าถ้าหากว่าเราช้าไปเนี่ยไม่ทันการ มันอาจจะเกิดการสูญเสียอย่างที่เราไม่อยากให้เกิดขึ้นได้ ฉะนั้นก็เป็นเหตุผลว่าเราเลยต้องประสานกับทางข้าราชการโดยตรง
อืม
เพราะว่าการทำงานที่ผ่านมาของกรรมาธิการเองเนี่ย เราก็ได้ เอ่อ ติดต่อสื่อสารกับข้าราชการอยู่แล้ว เวลาที่มีประเด็นเร่งด่วน หรือแม้แต่เวลาที่พี่น้องประชาชนขอความช่วยเหลือเข้ามาในประเด็นแรงงานนะคะ ในประเด็นของผู้ที่ถูกกระทำต่างๆในต่างแดนเนี่ย ฉะนั้นทำให้การทำงานของเราเนี่ยเร็วขึ้น คือเราพาสไปที่ทางฝ่ายข้าราชการเลย
ครับ
นะคะ ทำให้เราก็เบาใจได้ส่วนหนึ่งว่าเอาละในส่วนที่ข้าราชการได้เตรียมการแล้วเนี่ย
อืม
ต่อไปก็คือระดับนโยบายที่เขาจะต้องสั่งการให้เกิดการเอ่อลงมือช่วยเหลือให้เร็วที่สุด อันนี้ก็คือสิ่งที่เราได้ดำเนินการไปนะคะ แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งก็คือในเรื่องของการชี้ให้เห็นถึงผลกระทบ ที่จะตามมาหลังจากนี้เนี่ยคนไทยจะ ต้อง เอ่อ เจออะไรบ้างนะคะ จากการที่เกิดสงครามที่แม้ว่าดูเหมือนมันยังไม่ถึงไทยอะค่ะ แต่วันนี้มันออกมาแล้วว่าไม่ว่าจะเป็นสินค้าราคาเชื้อเพลิงต่างๆ ขึ้นกันแบบว่าน่าตกใจมากนะคะ
อืม ครับ
มี
ครับ
demand supply ที่เรียกว่าเราเองต้องมีการเตรียมพร้อมในเรื่องนี้อย่างทันเร่งด่วนที่สุดนะคะ เพราะว่าไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ย
อืม
ถ้าหากช้าไปคนไทยหรือว่า แม้แต่ชาติอื่นๆที่ไม่ได้เตรียมตัวค่ะ คิดว่าได้รับผลกระทบแน่นอน ถ้าหากว่าไม่ได้เตรียมการในเรื่องนี้
ครับ
นั่นก็เป็นสิ่งที่เราเองได้ได้นำเสนอไปนะคะ ผ่านช่องทางต่างๆ ให้รัฐบาลไทยเองได้ตระหนักว่าคุณจะต้องทำงานอย่างรวดเร็วทันเหตุการณ์ แล้วก็ให้เตรียมพร้อมรับมือกับสภาพเศรษฐกิจที่จะย่ำแย่ขึ้นไปอีก หลังจากที่เราเนี่ยก็อยู่ในภาวะที่เปราะบางมากอยู่แล้ว ที่ว่า
ครับ
ทุกคนเรียกว่าต้องช่วยเหลือตัวเองที่ผ่านมาตั้งแต่โควิดระบาดเนี่ยค่ะ ตอนนี้สถานการณ์ก็ยังไม่ดีขึ้น แล้วก็ยังโดนซ้ำเติมด้วยเรื่องนี้อีก
อืม
ฉะนั้นแล้วก็เป็นสิ่งที่เรากังวลใจ แล้วก็คิดว่าถ้าหากว่า เราเราสามารถร่วมมือกันได้ในทุกภาคส่วนเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นสิ่งที่ดี แล้วก็ทำให้พี่น้องประชาชนได้ได้ทราบข้อมูลข้อเท็จจริงต่างๆด้วยในขณะนี้
ครับ
ค่ะ แล้วก็เมื่อเมื่อ
คุณธีรรัตน์ครับ
เมื่อวานนี้เรามีการออกแถลงการณ์ด้วยนะคะ
เชิญครับ
ของทางกรรมาธิการเอง
อืม
ในเรื่องของการแสดงจุดยืนว่าเราอยากที่จะให้มีการยุติการทำสงคราม หรือว่าการรุกรานต่างๆเนี่ย ให้เร็วที่สุด แล้วก็ให้เกิดการเจรจากันค่ะ
ครับ คุณธีรรัตน์ครับ ผมขออนุญาตตรงไปตรงมาว่าในฐานะที่เป็น โฆษกพรรคเพื่อไทยเนี่ย ถามในฐานะที่เป็นพรรคเพื่อไทยเลยเนี่ย มองท่าทีของรัฐบาลต่อสถานการณ์ในยูเครนว่าอย่างไรครับ ถ้าพรรคเพื่อไทยเป็นรัฐบาลเนี่ย คำถามง่ายกว่าก็คือ ถ้าเพื่อไทยเป็นรัฐบาล เพื่อไทยจะทำยังไงครับ
ต้องต้องเรียนคุณจอมพลอย่างนี้นะคะ ถ้าหากว่าจะพูดถึงว่า เพื่อไทยนะคะ คงจะไม่พูดถึงว่าถ้าเพื่อไทยเป็นรัฐบาล <laughs> แต่ว่าจะพูดถึงว่าเอ่อ ในการเลือกตั้งต่อไป เพื่อไทยได้เป็นรัฐบาลนะคะ
ครับ
ฉะนั้นแล้วเนี่ยคำพูดของเราในวันนี้เนี่ยก็จะมีผลผูกพันในอนาคตแน่นอน ในทางการทูตค่ะ
อืม
เราจะต้องรู้ว่าวันนี้เกิดอะไรขึ้นในสถานการณ์ที่อาจจะนำไปสู่ ความรุนแรงมากกว่าวันนี้ก็ได้นะคะ สิ่งที่เราเรียกร้องแล้วก็สิ่งที่เราได้ ติดตามนะคะ ในเรื่องของข้อมูลเนี่ย เราบอกได้เลยว่าเราเห็นด้วยนะคะ กับการที่ทุกชาติจะต้องเคารพในเรื่องของหลักการกฎบัตรสหประชาชาติ นั่นก็คือ
ครับ
เราไม่เห็นด้วยกับความรุนแรงทุกรูปแบบ เราไม่เห็นด้วยกับการที่ชาติใดจะถูก ลุกลานโดยชาติใดอย่างที่ไม่ควรจะเป็น
อืม
เราไม่อยากที่จะเห็นภาพประชาชนต้องล้มตายนะคะ เราไม่เห็นภาพที่ผู้คนจะต้อง ไปอยู่ในหลุมหลบภัย แล้วก็ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรกับชีวิตเขาบ้าง และนั่นคือสิ่งที่เราเองยืนยันว่าอยากที่จะให้
อืม
ทุกๆภาคส่วนนะคะ ทั้งส่วนของสองประเทศ รัสเซียและยูเครน รวมถึงประเทศเพื่อนบ้าน หรือแม้แต่ ทั่วโลกเลยอะค่ะ ทุกประเทศได้มามีส่วนร่วมกันในการที่จะทำให้สถานการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนี้ดีขึ้น ดีขึ้น
อืม
โดยการพูดคุยหรือแม้แต่การจะต้องบอกเพื่อนของเราว่า เอ้ย เพื่อนเราลอง เราลองมา ลองมาดูมาว่าวันนี้ถ้าหากว่าเราทำแบบนี้ไปเนี่ย ใครคือผู้สูญเสีย และใครเป็นผู้ชนะ สุดท้ายมันจะมีผู้ชนะจริงหรือเปล่า หรือสุดท้ายมันจะมีแต่ผู้ที่สูญเสียเท่านั้น อันนั้นก็มัน
ครับ แสดงว่า ครับ
ค่ะ มันก็จะกลับมาที่ว่าเราอยากให้เกิดการพูดคุยโดยเร็วที่สุดค่ะ
แสดงว่า อืม ครับ แสดงว่าท่าทีของรัฐบาลตอนนี้ก็ถือว่าเป็นท่าทีที่ ดีแล้ว ถูกต้องแล้ว เหมาะสมแล้วหรือเปล่า
ยังไม่เห็นท่าทีที่ชัดจากรัฐบาลนะคะแต่ว่าต้องชื่นชมนะคะ
อืม
ทางท่านทูตสุริยาที่ได้กล่าวที่ ยู เอ็น นะคะ เมื่อ
ครับ
เมื่อวาน เมื่อวันก่อนในเรื่องของการที่ เอ่อ มีแนวทางออกมาว่าถ้าหากว่าเราสามารถที่จะช่วยเหลือทางด้านมนุษยธรรมได้เราต้องทำนะคะ ถ้าหากว่าเราจะสามารถที่จะให้สถานการณ์นั้นคลี่คลายได้โดยมีเราเป็นตัวกลาง หรือแม้แต่เป็นเรื่องของการเปิดพื้นที่ หรือแม้แต่จะใช้โอกาสที่เราจะได้เป็นเจ้าภาพในการ เอ่อ จัดงานสำคัญสำคัญต่างๆ เนี่ย
อืม
มาเรียกร้องให้เกิดการพูดคุย เราก็ต้องทำค่ะ เราต้องทำทุกอย่างที่จะทำให้สถานการณ์มันดีขึ้น ฉะนั้นถามว่า
อืม
ความชัดเจนที่รัฐบาลให้กับประชาชนตอนนี้เนี่ย ดิฉันก็ต้องเรียนว่า อืม ยังไม่สามารถสร้างความมั่นใจได้นะคะ แต่ถ้าหากว่าดูในส่วนของข้าราชการที่ได้ไปปฏิบัติการเนี่ย
ครับ
ก็ทำให้เราเข้าใจว่าตอนนี้เนี่ย แม้ว่าฟังก์ชันของรัฐบาลเองอาจจะไม่ได้พร้อม แต่ว่าในข้าราชการก็มีการทำการที่ดีที่พอรับได้ค่ะ
อืม ครับ โอเคครับ เบื้องต้นผมขออนุญาตแค่นี้ก่อน สอบถามข้อมูลแค่นี้ก่อนนะครับ โอกาสหน้าเดี๋ยวอาจจะรบกวนสสธีรรัตน์มาพูดคุยกับเราใหม่นะครับ
ขอบคุณคุณจอมพลมากเลยนะคะ ก็สุดท้ายก็ขอฝากไว้นะคะ ว่าตอนนี้ที่เราเป็นห่วง เอ่อ พี่น้องประชาชนมากที่สุดก็คือเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้ที่จะกระทบถึงคนไทย
อืม
ตอนนี้รัฐบาลมีแผนการรับมือหรือการเตรียมพร้อมไว้อย่างไรบ้าง เพราะว่าเรายังไม่
อืม
ไม่มีความมั่นใจในสถานการณ์ที่เกิดขึ้น แล้วเราไม่รู้ว่าสถานในเหตุการณ์สู้รบครั้งนี้มันจะยืดเยื้อยาวนานถึงแค่ไหน ก็ขอให้เหตุการณ์นี้กลับคืนสู่ปกติโดยเร็ว โดยการพูดจาเจรจากันให้เกิดความสูญเสียน้อยที่สุดนะคะ แล้วก็อย่างที่จะฝากไว้สุดท้ายค่ะ ทุกๆประเทศ
ครับ
มีสิทธิ์ที่จะเลือกนะคะ ในสิ่งที่ เอ่อ ประชาชนของพวกเขาต้องการ แต่จะต้องอยู่บนพื้นฐานข้อมูลที่ถูกต้องเท่านั้นค่ะ ขอบคุณค่ะ
อืม Explainer สองพันยี่สิบเอ็ด เล่าตั้งแต่ต้นเรื่อง หนังสือรวมสรุปเหตุการณ์ตลอดปี สองพันยี่สิบ เอ็ด คดีผู้กำกับโจ้สุดสะเทือนขวัญ ความเคลื่อนไหวในรัฐบาลขย่มเก้าอี้นายก การชุมนุมของกลุ่มเยาวชน น้องเทนนิส ข่าวดีของคนทั้งประเทศ Explainer สองพันยี่สิบเอ็ด เล่าตั้งแต่ต้นเรื่อง ทั้งเรื่องราวในไทยและต่างประเทศ บันทึกทุกบริบท ตั้งแต่ต้นจนจบกับขวบปีแห่งความหวังของคนทั้งโลก หนังสือเล่มแรกโดยกองบรรณาธิการข่าว Workpoint Today สั่งซื้อได้แล้ววันนี้ทาง Lazada และ Shopee